ภรรยาขอโทษสามีทำให้ห่วง เอ่ยขอโทษสามีออกสื่อจะไม่ทำแบบนี้อีก เปิดวังฮาน่า-ฮิวโก้สามีดูแลไม่ห่างหลังถูกหามเข้าแอดมิท อีโมจิร้องไห้หนักมากฮิวโก้รีบบึ่งออกจากงานมาโรงพยาบาล ทันทีที่ทราบข่าวฮาน่าภรรยาขอโทษสามีทำให้ห่วง วันที่ 24 พฤษภาคม 66 ฮาน่าทัศนาวลัยเผยภาพต้องเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันที่ขาซ้ายสภาพมีการพันขาพร้อมแคปชั่นว่า ใส่ส้นสูงไม่เคยล้มวันนี้ใส่ผ้าใบลงไปจับกบเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆในวงการบันเทิงตกใจไปด้วยเลย แห่เป็นห่วงขอให้หายเร็วๆไม่ว่าจะเป็นนานาไรบีนา เมเฟื่องอารมณ์ กระแต กุ๊บกิ๊บ นุกสุธิดา กีตาร์เป็นต้น ส่งกำลังใจกันมารัวๆ ก่อนจะเผยโมเมนต์สุดห่วงใยจากฮิวโก้จุลจักรสามีที่รีบมาหาภรรยาทันทีที่ทราบข่าว พร้อมแคปชั่นขอบคุณทุกกำลังใจว่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ฮาน่านะคะและฮิวโกเล็กที่รีบบึ่งออกจากงานมาหาที่รบทันทีที่ทราบว่ามีซุ่มซ่ามขอโทษนะคะคุณสาที่ทำให้ต้องเป็นห่วง จะระวังมากกว่านี้นะคะพักใส่ อีโมจิผ้าใบคารุ่นนี้ อีโมจิส้นสูง เท่านั้นเพราะแม่ม่านเพชรเท้าเลยพลิก ท่ามกลางกำลังใจจากคนในวงการบันเทิง และแฟนคลับอย่างล้นหลามบ้างก็บอกสงสารแต่ขำในความผ้าใบ และเอ็นดูความเป็นห่วงของสามีอาทิหายไวๆนะคะเอ็นดูคุณสาเป็นห่วงภรรยากำลังใจที่ดีที่สุดก็คุณสานี่แหละหายไวนะคะสาแอบดีใจได้อยู่กับสีไม่ห่างไปไหนหายเร็วๆๆๆนะคะ เป็นต้น